เอาสบายดีพี่น้องกินข้าวกินข้าว ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง เผ็ดๆได้ดิ จานโซยมันตำให้กิน ตำ ตำเองมันรู้ไปสื่อว่าดี พี่น้องตำบักหุ่ง ยำพยายามหน้า อืม
ไม่พูดนิด
มาพอ
หา
หักน้องเสือจะเนาะ
เหล่าเลยไปหักเหล่า
เสือคอย พี่น้องว่าบ่พอเลยเสืออาจารย์ พอซื้อใหม่แล้ว ตัวใหม่ก็มีพี่น้องแต่มันนุ่งมุมวนคือตัวนี้ มามา
กินตัวไหน
กินบ่ เผ็ด
เพชร เพชรดีบ่ อืม อืม ยังได้บ่ล่ะ เดี๋ยวก่อน บ่ขึ้นดอก
เอาไก่มานำอีกบ่ ตัวเก่าฮะ
เด้ย
ไก่ฮะ
ไปก่อนเนาะ
ตัวใหม่อีกตีเสือ
ตี ตีจะขยันบนนกแตง
โอ้
เนี่ย ที่หมูจังเลย
อุบมาพอคือคือ เดี๋ยวหมูแม่ถอดหางยาง อืม
นอนอยู่เนาะ
อยู่ได้ไหม
บ่ได้เขาเฮ็ดแต่จักเนาะ อ๋อนี่นี่
ล้นเตยไปกินตำหงกู ล้นเตยไปกินตำหง เอ้าไข่พี่น้องเอ้ย ไข่จางหั่ง ไข่ไก่พอ สีเนาๆเนี่ยจังหน่อยพูดเอ้หลอด
กินเหรอ นอนดูเนาะ นอนหัว
เสียวิน
ครับมั้ง
เสียมากนะไปเรื่องสิกินอาหารเราเลยมัน อย่างเขาเขานี่
ผู้หญิงหรือผู้ชายจำ
อืม
หัวขาวบ่ อ๋อมาละ เออพี่น้องได้สิบอกนี่สุพังเด้อ มี เอฟ ซี บางคนถามข่อยว่าไอ้พร พายเอาเมียจะลงน้ำแน่แล้ววะ หลายคนเติบอยู่ คือเห็นถ่ายเอาเมียลงน้ำครับอยากเห็นเมียเจ้านั่นน่ะนี่นะ เดี๋ยวก็จะบอกเลย ข่อยกับเมียข่อยได้เลิกกันแล้วพี่น้อง แยกทางกันแล้ว แต่ว่าลูกหัน ข่อยเอามาเลี้ยง เล่าหันไปหาเงินอยู่ไทย คันเรากลับมาข่อยก็ส่งเราคืนลูกฮะ ว่าอีต้นเรา เลิกได้ลูกข่อยก็หายคันเราเลี้ยงบ่ไหวเอามาให้ข่อยข่อยก็เลี้ยงเรื่องลูกหักกันแล้วบ่ถิ่มบ่ป้าดอก แล้วก็ เลิกกันแยกทางกับเราบ่ได้ผิดได้เถียงกันดอก เว้ากันดีๆนี่แหละแล้วก็ แยกทางกัน ขนาดเป็นน้องกัน ข่อยก็กล้าเว้าแบบแม่นๆกล้าเว้าแบบลูกผู้ชายอีกว่า ข่อยบ่ดีเอง บ่แม่นสิว่าป้าลูกป้าเมียบ่แม่นว่าสิไปมีผู้สาวใหม่ เนี่ยนี่นี่บ่แม่นตัวนั้นบ่เกี่ยวพี่น้อง เนาะ เว้าง่ายๆว่ามัน บ่เป็นนิ่งบ่เป็นแน่นกัน ถ้าเป็นนิ่งเป็นแน่นกันมันก็ต้องสิขึ้นมากันอีกเนาะ คือง่ายๆนั่น ก็ขอโทษนำ เอฟ ซี นำทุกคนเด้อ อาจจะ สิบ่ถือใจนะ แต่ว่ามันก็ไม่เคยจะได้เป็นไปละ แต่ก็บริษัทได้สร้างกันสาบานเรื่องจริง เราก็โทรมาตลอดโทรบอกอำลูกข้อยก็ให้เว้า ไม่ว่า โอ้ร่วมกันไปหนาไม่หนองก็คือว่าเราแล้วบริษัทได้สร้างกัน ข้อยก็บอกเหตุผลสุรพังว่าเป็นนั่นนั่น เราก็ว่าสิเป็นหยังเราก็ว่า
ฝนตกเด้อเสือเพศเด้อ
ตกเลยตกเลย ยาหนัง ตกลงนี่ เจ็บเลย นั่ง
สิบ่เว้าหยังแหน่ว่าจ้ะ
โอ้ย
ที่จริงจังเนาะ
มันยำบอกยำกินนะ
บ่เป็นแนวเว้าวะ เข้าไปเลย บ่กินเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ถามหลายเทื่อนะก็เลยต้องเว้าสู่ฟัง ว่าง่ายๆว่า มันเป็นได้กันนั่นเนี่ยความเป็นจริงเนาะ อาจจะพิจใจ อาจจะพิจใจ เอฟ ซี บางคนเพิ่นอาจจะบ่อยากให้ย้ายอยากให้อย่าห่างกันครับ เฮาก็บ่เป็นสิปิดบังในเมื่อมันเป็นก็ต้องเว้าเนาะ คนถามมาก็ต้องตอบ ตอนนี้มันเป็นนั่นเมื่อหนาวเมื่อไหร่จังว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปนอนอู่ไหม นอนอู่ไหม ไป นอนอู่ไหม ก็บอกนางที่มันอยู่ ขึ้น ตกใต้ โอ้ ต้องไปเบอร์นั้น
เดี๋ยวต้องถือเอาค่ะ คนตกเสือเพชร
นั่งมูบ่รู้ว่าเสือเกาะมันนี่ช่วย
เดี๋ยว
แล้วมาแข็งตาย
ยำเหงื่อขาดเลย หลังเลย
หากกระยำได้อยู่เนอกแข้งกันเนาะ
ต้องแห้งบริวัตได้เสือเพราะ ตกไปแล้ว
อ๋อพี่น้องการกินก็สิประมาณนี้เนาะสุดท้ายขอขอบใจพี่ทุกคนสบายดีบ๊ายบาย
แม่แม่แม่
ฝนตกไปกู้เครื่องก่อน